อ้าวเป็นไรอีก โอเคนะครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผมก็พบกับช่องโก๋นิวพาซิ่งนะครับ นะครับผมวันนี้ผมก็ จะพาไป test รถนะครับทุกคน ก็ เพิ่งทำเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ run-in มาสักพักแล้วเดี๋ยวจะลองไป test ดูนะครับว่าจะแรงขนาดไหนนะทุกคน โอเคนะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปนะครับหาที่ เงียบๆนะครับไปซิ่งกันนะครับผมโอเคไปเลยนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับ มืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับผม ผมก็เลยนะครับ จะไม่ออกมาจากบ้านไกลนะครับกลัวฝนตกนะครับก็จะมา หาถนนแถวๆใกล้ๆบ้านนะครับผมเวลาฝนตกก็ จะกลับบ้านได้ทันเวลานะครับ เกียร์สูงเกินไปนะครับต้องเกียร์ต่ำกว่านี้นิดนึง test ดูสักหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราหาทางไป แบบที่สงบสงบนะครับ ไปหาเล่นคนเดียวสงบสงบนะทุกคน ก็ ทางเส้นนี้ก็ไม่มีบ้านคนนะครับทุกคน เป็นทางคอนกรีตนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวหาทำเลก่อนนะครับทุกคน ก็จะ test นะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับผม เพราะว่าเพิ่งทำเครื่องมาใหม่นะครับ ไม่อยากแช่ยาวนะครับผม กลัว มันพังนะครับ เอาแค่สั้นๆพอนะครับ ทางสั้นๆพอ เดี๋ยวจะจับ GPS ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะจับ GPS ให้ดูด้วยนะครับ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ มีแต่ป่านะครับทุกคน ไม่มีบ้านคนนะครับ มีแต่ป่าเลยนะครับดู ไม่มีบ้านคนนะครับ ก็น่าจะ โอ้ทางยาวมากนะครับทุกคน โอ้ เอาตรงไหนดีนะ เดี๋ยวผมขอจับ GPS ก่อนนะครับ ตั้ง GPS ก่อน สวยแล้วนะครับทุกคนแอป GPS หายนะครับ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะครับ ก็คงจะไม่ได้นะครับ จับ GPS ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าค่อยดูนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะมาแบบออกตัวให้ดูนะครับ แบบ มา test ให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่มี GPS นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยดูนะครับทุกคน เดี๋ยว burn ยางก่อนนะครับ ต้อง burn ยางให้ล้อมันลื่นก่อน นี่มีแต่ป่านะครับทุกคนไม่มีบ้านคนนะไม่ต้องดราม่านะครับทุกคน เดี๋ยวให้รถให้รถไปก่อนนะครับทุกคน จะลองวิ่งสัก 200-300 เมตรนะทุกคน เพราะว่า ไม่กล้าแช่ยาวนะครับกลัวพังนะครับเพราะว่าเพิ่งคว้านลูกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะรัดอิฐไปสักพักก่อนนะครับค่อยไปแช่ยาวๆนะครับ สะบัดแรงมาก นะครับผม ออกรอบไม่ถึงนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวต้อง ให้มันรอบมันแรงๆกว่านี้นิดนึง ผมว่ามันเป็นคอนกรีตด้วยนะมันเลยแบบ ลื่นลื่นนิดนึงนะครับ มันต้องแบบ ออกไปแบบ ตรงๆเลยนิ่มๆเนียนๆนะครับ ล้อต้องไม่สายไม่สะบัดนะ เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับทุกคน ให้รถไปก่อนนะครับ นี่ผมก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เดี๋ยว burn ก่อนนะครับ burn ยางก่อน ยัง มันยกล้อนะเมื่อกี้นะรอบไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเรื่องออกตัวนะครับ แต่ก็ฝึกอยู่นะครับกำลังฝึกอยู่ โอ้มันสะบัดแรงอะทุกคนเหมือนคอนกรีตมันลื่นนะ คอนกรีตกับไอ้ลาดยางมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ลื่นมากนะครับ ดูรอยนะครับมันลื่นมาก เอาใหม่นะครับทุกคนเอาใหม่ แก้มือนะครับ เดี๋ยวเราต้องออกให้ได้นะครับ เป็นไงเป็นไง ออกจนได้นะครับทุกคนเมื่อกี้แต่ก็มีแบบ สะบัดนิดนึงนะครับ มีสะบัดมียกล้อด้วยนะเมื่อกี้นะ มันก็ค่อนข้างจะแรงนะรถ มันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยว ลองกลับ อีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้แบบรอบอะไรมันสมบูรณ์นะมันก็แบบ ออกเนียนๆนะครับทุกคน โอ้ ไม่ได้นะไม่ได้นะ เดี๋ยวลงข้างทางนะครับทุกคน มันสะบัดแรงนะ โอเคนะครับทุกคน ก็เมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกรอบหนึ่งเราก็จะกลับนะครับฝนจะตกแล้วนะครับฟ้าร้องนะครับทุกคน โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลงข้างทาง เป็นไงเป็นไง จวดนะครับทุกคนบอกเลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ให้ จะตั้งกล้องไว้ดูบ้างนะครับทุกคน ฝนจะตกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว เอาอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้ ผมว่าเดี๋ยวไม่ทันการ ขออนุญาตแบบ กลับบ้านดีกว่านะ รู้สึกว่าฝนมันจะมาแล้วนะครับทุกคนฟ้าร้องด้วยนะครับอันตรายนะครับผม เรา มีกล้องมีโทรศัพท์ด้วยนะครับให้ปลอดภัยนะครับ ฟ้าร้องนะครับผมอันตราย กลับบ้านดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาลองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมส่งท้ายให้ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนะส่งท้ายให้นะ โอ้ ฟ้าร้องนะทุกคน ฝนจะมาแล้วนะทุกคนรีบ ไม่ไหว ไม่ไหวนะทุกคน ฟ้าร้อง โอ้ย ไม่ปลอดภัยนะ กลับบ้านดีกว่า ฟ้าร้องแรงมากนะเมื่อกี้ กลับบ้าน กลับบ้าน ฝนมาแล้วนะ ฝนตกแล้ว ทันไหมเนี่ย กลับบ้านก่อนนะครับทุกคน มืด มืด อ้าว รถเป็นไรดับ ใช่ลูกเบรกแล้วเหรอ ฟ้าแลบ อ้าว เป็นไรอีก เครื่องมันร้อนนะทุกคน เครื่องมันร้อนแล้วมันเบรกนะครับทุกคน ลูกเบรก อาการลูกเบรกเนี่ย ผมใส่หมวกกันน็อก ผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อกี้ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บาย